ต่อไปนี้จะเป็นการเปิดไพ่ เปิดไพ่ดู ดูไพ่ว่า น้องชมพู่ คดีน้องชมพู่แต่วันที่สิบเอ็ดหรือว่าวันที่เท่าไหร่นะ เกือบจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะ ยังหาตัวเจ้าผู้ทำร้ายยังไม่พบ เราจะเปิดไขรหัส ถนอมรหัสชีวิตไพ่ ไพ่ป๊อก จะดูว่า จะดูว่าอะไรนะ ดวงวิญญาณ หรือว่าใครที่เชื่อดวงวิญญาณหรือว่าใครที่เชื่อว่า คนที่ทำร้ายเอาเสื้อไปไว้ไหนหรือว่าอะไรไขรหัสไขรหัสถอดรหัส น้องชมพู่นะ ก็ขอให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณติดตามชมได้ ถนอมรหัสชีวิตไพ่ จะตัดไป นี่ ไพ่ออกมาเป็น อะไร เลขเจ็ดนะอ่า เลขเจ็ดอ่าแปลว่า อ่าทุกฝ่าย ทุกคน กำลังค้นคว้ากำลังสงสัย กำลังค้นหาคำตอบกำลังแสวงหาอยู่กำลังค้นคว้า ค้นจนเจ็ดวันเจ็ดเจ็ดวันเจ็ดคืนยังไม่ครบนะตลอดจนถึง มีทั้งเทพพระ ปู่อะไรมา หมดแล้วนะตอนนี้ก็จะมาเจอไขรหัสชีวิตละว่าจะเจอไม่เจอนะ ภาษาจิตภาษาจีนจีนว่าตาพ่อซากอเจ้าเต้าตีเว่นเต้าตี เราจะมาค้นคว้าให้มันถึงที่สุด ว่าไพ่นี้มันจะออกมาได้หรือเปล่านะ อ่าเพราะว่าตอนที่สิบสามเด็กติดถ้ำนะก็เคยเปิดไพ่ไปแล้วนะ บอกว่าภายในเจ็ดวันเด็กก็จะพบเจอนะไม่ถึงเจ็ดวันก็ วันที่เก้าวันที่เจ็ดพอดีนะที่ได้พบเจอเด็ก นี้เราก็จะมาไขปัญหาน้องชมพู่อีกทีหนึ่ง โอเค อ่า อ่าโอเคต่อไปนี้ก็คือว่าอ่า ข้างบนนะเบื้องบนเนี่ย ส่งสัญญาณมาให้นะแต่ว่า ทางผู้ค้นคว้าค้นหาเนี่ยสัมผัสไม่เจอนะ เจรจาไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ยังรู้เรื่องนะ ทั้งเจ้าทรงทั้งปู่ทั้งอะไรเนี่ยก็รับไม่ติดสักคนนะบางคนว่าโน่นว่านี่ว่านั่นปู่ชี้ไปทางนั้นพ่อไปทางนี้นะ ฤาษีชี้ไปทางโน้นสุดท้ายก็ยัง ไม่พบยังไม่เจอนะยังไม่พบนะ เบื้องบนสามารถสื่อให้แต่คือว่า ยังไม่มีใครพูดออกมาเต็มปากเต็มคำได้นะ สุดท้ายมาดูไม่ใช่สุดท้าย บางครั้งมันก็ต้องเริ่มจุดใหม่นะเริ่มเริ่มต้นใหม่เริ่มการค้นคว้าใหม่ ต้องให้มัน มีหลักวิทยาศาสตร์ ค้นพบให้เจอ บางครั้งก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ต้องมีการ เปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ เบื้องบน เบื้องบนที่เขาทำมา เบื้องบนที่เขาทำ เบื้องบนเนี่ยตัวเราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะเบื้องบนเขา จัดการ ก็เป็น บางครั้งมันเป็นน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องผลประโยชน์หรือว่าเรื่องอะไรสักอย่างนะเรื่องเงินเงินทองทอง น่าจะเกี่ยวกับเรื่อง เงินเงินทองทองด้วยนะหรือว่าเกี่ยวกับ อะไรเงินเงินทองทอง อืม เรื่องอันนึงเกี่ยวกับสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยว กับเรื่อง น่าจะเป็นปัญหาเครือญาติกันนะ อืมอันนี้ที่จริง ลึกๆเนี่ยทางญาติพี่น้องนี่จะต้องรู้ดีนะ ไม่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติที่เกี่ยวข้อง อ่าเนี่ย ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอยู่กันสองคนนะ ที่เกี่ยวข้องจะมีอยู่กันสองคน มีอยู่กันสองคน อ่า สองคนอาจจะมีกันสองคน โอ้ปัญหาบอกไม่ได้แล้ว เบื้องบนไม่เฉลยแล้ว เบื้องบนว่าคำตอบนี้สองคนนี่คือใครไม่บอก ไม่เป็นไรเราก็ต้องไขให้ถึงที่สุด เราก็จะเอาเพิ่มข้างล่างมาสี่ใบตูม บางครั้งความจริงมันพูดไม่ได้นะคือว่า เนี่ยครับปู่ก็ดีพระก็ดีเจ้าทรงก็ดีพูดไม่ได้นะ ถ้าพูดไปก็โอกาสเสี่ยงนะโอกาสโดนดับ ก็เลยว่าเงียบไปดีกว่า มันเป็นปัญหา เรื่องผลประโยชน์ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวนะเรื่องภายในครอบครัวเรื่องภายในตระกูล อืม นี่ บางครั้งมันมีอะไรอยู่ข้างในใจลึกๆที่ ต่างคนต่างยังไม่อ่าอ่า อันนี้ออกมานะมีเรื่องในใจกันในครอบครัวหรืออ่า อ่าอะไรกันนะ นี่ บางคนต่างเอาเก็บไว้ในใจนะยังไม่ ระเบิดมานะยังไม่ออกมา บางทีต้องค้นหา บางทียิ่งค้นก็ยิ่งไม่เจอยิ่งไม่พบ ไม่สำเร็จ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ สุดท้าย เลขห้า เจ้าตัวนี่อิสระแล้วไปแล้ว อิสระแล้ว อืม โอเคเรามาดูปัจจุบันอันนี้อดีตนะ อดีตนี่คือว่า สรุปแล้วก็คืออิสระ ก็ยัง ค้นคว้าค้นหาอยู่อยู่ในป่า ภูเขาไฟเหล็กไฟ ต่อไปเราจะมาดูปัจจุบัน ปัจจุบัน เลขหก เลขหกนี่เกิดจาก ความรัก ความรัก ความรักนี่คือว่าอะไรนะ ความรักที่ว่า สงสารความรักที่ว่า รักลูก รักลูกให้ผูกนะ รักวัวให้ลูกรักผูกนะ รักวัวให้รักรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี บางทีอาจจะ ตีจนตายหรือว่าไงนะ วัวไม่ได้ผูกลูกก็ไม่ได้ตี อาจจะเป็น เครือญาติกันนะที่ได้ลงมือทำนะคนใกล้ตัวกันนะ ไม่ได้คนไกลตัวเท่าไหร่ อ่า เนี่ยมันดูแล้วก็จะน่าจะเป็น เรื่องอ่า เรื่องแย่งอ่าดูแลกันเรื่องอะไรนะ แย่งดูแลกันแย่งกันอ่า อยากจะอ่าปกครองอยากจะอันนี้กันอ่า โอ้ สุดท้ายก็ต้อง ถ้าฉันไม่ได้ก็ทุกคนก็ไม่ได้อ่า ต้องเอาไปข้างข้างหนึ่ง ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ อืมเพราะว่า เริ่ม ไม่มีการเจรจากันรู้เรื่อง สุดท้าย ต้องไป ค้นคว้าหาสัจธรรมเอง พูดกันไม่รู้เรื่องก็ต้องไปค้นคว้าเดี๋ยวหาคำตอบเอง เห็นไหม ยิ่งค้นไม่เจอก็ต้องยิ่งค้นต่อไปนะค้น ค้นเจ็ดวันเจ็ดคืน อืม ดูแล้วมันเป็น การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น กัน มันต้องปรับความคิด อืม เนี่ยต้องรู้จัก สัจจะ อืมต้องยอมรับซึ่งกันและกันถอยคนละก้าวนะ อืม อืม ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ คือว่า ไม่พบ หาไม่เจอ คนเนี่ยดีไม่ดีคน เนี่ยไปไกลละหนีไปละ อืม สุดท้าย มันเป็นเรื่องของเขาเรายุ่งไม่ได้ เคสนี้มันเป็นเรื่องเขาว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของ ทาง ครอบครัวเขาเองหรือว่าเรื่องของเขา เราอย่ายุ่งทำนองนี้นะ ใช่ว่าอาจเป็นไปอาจสำเร็จได้อาจสำเร็จไม่ได้ จริงๆดูจากไพ่นี้ เบื้องบนก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเลย มันเป็นเรื่องของ บางทีภาษิตว่าสามีทะเลาะกัน ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาอันนี้ก็เหมือนกันนะ ครอบครัวปัญหาครอบครัว ก็อย่าไปยุ่งของเขานะที่จริง ถ้าดูแล้วอาจจะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัว จน ทำให้เดือดร้อนทั้ง ทีมงานหรือว่าตำรวจหรือว่าอะไรเนี่ยนะ ค้นคว้ากันไปเหนื่อยเลยนะที่จริงเดี๋ยวก็สักวันก็จะรู้เองนะ เดี๋ยวลองเอามาเปิดดูอีกทีนึง ซึ่ง โอ้โห ก็ อาจเป็นเป็นไปไม่ได้นะอาจเป็นไปไม่ได้ อาจเป็นอาจเป็นไปได้อาจเป็นไปไม่ได้ ยังไงเนี่ยว่าไง Mission Impossible ขอตัดอีกที โอ้ ดูแล้วคำตอบอันนี้น่าจะเป็น ปริศนานะ หรือว่า คนที่อันนี้เขาน่าจะไปแล้วไม่ได้อยู่บริเวณแล้ว หนีจากสถานที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว หาหลักฐานอะไรไม่ได้แล้ว หาหลักฐานไม่ได้เขาเพราะว่าเขา ไปออกจากที่เกิดเหตุไปไกลแล้ว สำหรับที่ผู้มี ส่วนรู้ร่วมคิดร่วมเห็นเนี่ยนะ น่าจะมีประมาณสองคน สองคน มาอยู่ด้วยกันสองคนร่วมคิดร่วมเห็น ร่วมทำพิธีการร่วม วางแผนอะไรนะ ส่วนวิญญาณ น้องชมพู่นี่ก็ไม่ทราบว่าไปไหนแล้ว โอเคนะอ่า เราก็มีไว้แค่นี้นะ อันนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านพระห้ามยุ่งนะ รายงานสดจาก เกจิกินจุกไทเป ขอขอบคุณท่านผู้กำลังติดตาม น้องชมพู่ทุกๆท่านขอเอวังมีด้วยประการฉะนี้